เสียงหน่อยว่าสรุปคือเมนูอะไร ขั้นตอนแรกก็หั่นขนุนนำสาคูไปล้างน้ำแล้วพักทิ้งไว้ จากนั้นก็เอาสาคูที่เตรียมไว้มาใส่ภาชนะ วันนี้คุณนายอ้อทำเป็นสามสี สีเขียวจากใบเตย สีแดงจากดอกกุหลาบ สีม่วงจากน้ำอัญชัน เมื่อสาคูซึมน้ำก็นำมาปั้นเป็นก้อนกลมๆ แล้วก็ไปตั้งกระทะให้ร้อน ใส่น้ำลงไป พอน้ำเดือดจัดๆก็ใส่สาคูก้อนกลมๆที่เราปั้นไว้ลงไป พอสุกไอ้เต้าสาคูของเราก็จะลอยขึ้นมา ตักออกมาแล้วเอาไปแช่ไว้ในน้ำเย็นจัดๆ จากนั้นก็มาทำน้ำกะทิ ซึ่งกะทิที่คุณนายอ้อเลือกใช้วันนี้คือกะทิอัมพวา กะทิ 100% ไม่มีคอเลสเตอรอล ไม่มีไขมันทรานส์ ดีต่อใจไม่ต้องกังวล กะทิขาวข้นหอมมัน AKA กะทิคั้นสดไม่เกินจริง ตั้งไฟอ่อนๆนำกะทิอัมพวาเทลงไป จากนั้นก็ใส่เกลือไปปลายช้อนชา ตามด้วยน้ำตาล 3 ช้อนโต๊ะ คนๆให้ทุกอย่างเข้ากัน แล้วก็นำกะทิที่ได้ไปตั้งพักไว้ให้พออุ่น แล้วก็ถึงเวลาที่เรารอคอยนำสาคูใส่ลงไป ตามด้วยกะทิอัมพวา อือหือ สีสันสวยงามตัดกับกะทิขาวๆ อ่ะ on top ด้วยขนุน ตัวสาคูหนึบหนับ รสชาติก็หวานมันเข้มข้นกะทิสุดๆ ลองทำแล้ว